ฉันเอานี้มาคืนคุณ
ผมให้คุณไปแล้ว ผมไม่อยากได้คืนครับ
แต่ฉันก็ไม่อยากเก็บมันไว้ อีกอย่าง ฉันก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งมันอีกแล้ว เพราะว่าฉันลาออกจากงานแล้ว
ทำไมคุณถึงคิดว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปอะครับ
ก็คุณเคยบอกว่า สิ่งนี้มันคือเครื่องหมายของการต่อสู้ แต่วันนี้ฉันไม่อยากสู้กับอะไรอีกแล้ว ฉันเหนื่อย ฉันอยากยอมแพ้ ให้ฉันถอยดีกว่า
ถ้างั้นก็ ทิ้งมันไปเลยครับ อะไรที่ผมให้คุณ ถ้ามันไม่มีความหมายกับคุณ คุณจะทิ้งมันไปก็ไม่เป็นไรครับ
คุณ ไม่สบายเหรอ คุณเป็นอะไรอ่ะ
หมอ ตรวจเจอก้อนเนื้อในสมองผมครับ มุก มุกใจเย็นมุก
เป็นเพราะฉันใช่ไหม เป็นเพราะฉันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มุกมุก ผมขอโทษนะที่ ที่ผมต้องบอกคุณนะ ถึงแม้มันจะทำให้คุณไม่สบายใจแต่ว่า แต่มันก็ดีกว่าที่คุณจะไม่รู้ครับ และมันก็ดีกว่าที่คุณจะไปรู้ผิดๆจากคนอื่นนะ ผมกลัวว่า มันจะมีผลกับจิตใจของคุณนะครับมุก แต่เรื่องนี้เนี่ยมัน มันไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะครับมันมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณเลยมุก
คุณจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับฉันงั้นเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยครับมุก ถ้ามันจะเป็นเนื้อร้ายนะ มันก็เป็นเพราะกรรมพันธุ์จากทางพ่อผม
รักใคร
มุก
อาจจะต้องเจ็บ
ตอนนี้มันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ครับ ต้องรอผ่าตัดก่อนคุณอย่าเพิ่งกลัวนะ
รักใครสุดท้ายแม้ต้อง
ฉันรับเรื่องนี้ไม่ไหวอีกแล้ว
จาก
ฉันไม่ไหวจริงๆ
อาจจะเคยเจอความผิดหวังมาตั้งมากมายเคยร้องไห้ให้กับรักที่เคยเชื่อใจ
ฉันไม่ไหวจริงๆ
ตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมั่นในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ
ถ้าคุณรักฉัน
แม้ไม่มีแรงก้าวเดิน
ปล่อยฉันไปเถอะ
ยังเดินก้าวไป
ฉันไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้แล้ว
แม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน
ฉันขอร้อง
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมั่นและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังตามไป เชื่อเพราะยังมีหวังอยู่ รักเพราะเป็นสิ่งที่ใจ อยาก และยังรอสักคนหนึ่งที่เขาคิดเหมือนกันเชื่อเหมือนกันต่อให้ไม่รู้เลยว่าเขา อยู่ที่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมั่นในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแร
มุก
งก้าวเดิน
มุก เป็นอะไรลูก
ยังเดิ นก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน
อะไร
แม่ช่วยมุกด้วย
แต่ก็ยืนยันจะ
แม่พามุกออกไปจากที่นี้ที มุกไม่อยากให้เขาต้องเป็นอะไรเพราะมุก มุกรักเขาค่ะแม่ แต่มันเจ็บมากๆเลยนะคะ ที่เราจะพยายามวิ่งหนีเขา ทั้งๆที่เราอยากอยู่ใกล้ๆเขา อยากดูแลเขา มุกพยายามจะหนีเขาแต่มุกก็อยากจะเดินเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขา แม่ มุกขอโทษนะคะ
หากแม้หัวใจต้องพัง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ความรักไม่มีวันพัง ตามไป อืม อืม อืม
ทำไมมุกต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆเหมือนเดิมทุกครั้งเลยคะแม่
มันคงเป็นกรรมของเรานะลูก ที่เกิดมามีดวงแบบนี้ แม่เคยได้ยินเขาบอกว่า คนที่มีดวงแบบนี้ เรียกว่าดวงกินแฟน เวลามีความรักกับใคร คนคนนั้นก็จะมีอันเป็นไปนะลูก
คุณน้าไม่ผิดหรอกครับ เราทุกคนเนี่ย ต่างก็เป็นแบบนี้ เข้าใจทุกอย่างแต่ยอมรับมันไม่ได้เวลาที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เรารักอะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณน้าลองนึกดูนะครับว่าธรรมชาติของโลกนี้ ทุกการพบกัน มันก็คือการพบเพื่อลาจากนะครับ ไม่มีใครบนโลกนี้หรอกครับ ที่ เจอกันแล้วจะไม่จากกันนะครับ ไม่จากเป็นก็จากตายนะครับคุณอา เราก็แค่มนุษย์ตัวเล็กๆที่ ไม่ยิ่งใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ครับ นอกจากใช้ชีวิตทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็ มีความสุขที่สุด เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจที่หลังครับ แล้ว ผมก็เชื่อว่า ลึกๆแล้วมุกเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ขอโทษ ยายขอโทษนะลูก
แกจะร้องไห้ทำไม ทำตัวเป็นเด็กไปได้
ก็ฉันเป็นห่วงพี่อ่ะ พี่ไม่ให้ฉันบอกใครเลย ถ้า พี่เป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะบอกพ่อบอกแม่ บอกใครยังไงอ่ะ
กลัวฉันจะตาย เพราะว่าไม่รู้จะบอกใครยังไงดีหรอ
ฉันก็ กลัวทุกอย่างนั่นแหละ เราก็มีกันอยู่แค่เนี้ย ถึงฉัน จะชอบด่าพี่ แต่ฉันก็รักพี่นะ
ถ้าฉันไม่เจ็บจะตายเนี่ย ฉันคงไม่ได้ยินคำว่ารักจากปากแกหรอก แต่แกเป็นพยาบาลนะ เห็นความเป็นความตายมาตั้งเยอะ แกจะมาตกใจกับแค่การผ่าตัดสมองฉันแค่นะ
มันเหมือนกันซะที่ไหนอะ สำหรับคนไข้คนอื่นอะ ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ แต่พอเป็นคนใกล้ตัว มันทำให้ฉันอดนึกถึงตอนเด็กๆที่เราสนุกด้วยกันไม่ได้อะ แล้วฉันก็แค่กลัวว่า เวลาแบบนั้นมัน จะไม่มีอีกแล้วอะ
มานี่มา มาแล้ว
แม่ได้ถามเพื่อนเรื่องที่ไปอเมริกาให้มุกหรือยังคะ
วันนี้พี่ตะวันจะผ่าตัดนะ แกคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดของเขา